สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่แอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมมี่จะมาทำการ unbox กระเป๋าแบรนด์หนึ่งค่ะ ที่ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่า An icon has returned กระเป๋าในตำนานใบไหนที่เขากำลังจะกลับมา เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ เห็นจากสีชุดวันนี้แล้วนะคะ จะพอเดากันออกไหมเอ่ย ว่าน้องกระเป๋าใบนั้นคืออะไร เทเด น้อง mulburry นั่นเอง เป็นไงคะ ใส่สีเสื้อมาแบบให้เข้ากับสีถุงเลยนะคะวันนี้ เพื่อนๆพอจะเดากันออกแล้วใช่ไหมคะว่า iconic รุ่นไหนที่เป็นแบบ เป็น iconic ของ mulburry เลยอ่ะ มันคือรุ่น นี่ค่ะ มันคือ Alexa ในตำนานทุกคน Oh my god สวยมากเลยอะ ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอบอกก่อนว่า อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าแอมนะ อันนี้คือกระเป๋าของพี่สาว ที่มาที่ไปของน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือว่า Mulberry เนี่ยเขาจะทำการ ฉลองครบรอบ 50 ปีของ Mulburry นะคะ เขาก็เลยได้นำรุ่น Alexa เนี่ยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่ารุ่น Alexa เนี่ยเขาเลิกผลิตมาหลายปีแล้วนะคะ แต่เนื่องในเนี่ยโอกาสพิเศษครบรอบ 50 ปี Mulburry เขาก็เลยนำรุ่นนี้กลับมาอีกครั้ง แล้วก็เปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกนะคะ วันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2020 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ พอพี่สาวเขาได้ข่าวมานะคะ เขาก็เลยไปติดต่อที่ช็อปที่พารากอนนะคะ ก็เลยได้มีการพูดคุยกับ SA เนาะ พอเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเนี่ย ทาง SA ก็ไลน์มาว่ามีกระเป๋ารุ่นนี้สีนี้ที่ทางพี่สาวแจ้งว่าต้องการเนี่ย หลุดจองมา1ใบ ต้องการไหม พี่สาวก็เลยโอเค say yes แล้วก็ไปรับเลยนะคะ SA เขาบอกว่า Mulberry Alexa รุ่นนี้สีนี้มีเข้ามาในไทยล็อตแรกแค่ 5 ใบเท่านั้น อันนี้คือ 1 ใน 5 ใบล็อตแรกของไทยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู detail ของน้องกระเป๋าใบนี้กันนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือหนังของรุ่นใหม่อันนี้นะคะ แอมขอเรียกว่ารุ่นใหม่เนอะหนังของรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใช้เป็นหนังheavy grain นะคะ ก็คือจะเป็นลายหนังที่เป็นเม็ดค่อนข้างใหญ่เนาะ เป็นหนังวัวนะคะ นี่ เป็นเม็ดหนังที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เห็นได้ชัดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหูในรุ่นใหม่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นหูถักแบบนี้เลย อะไหล่นะคะ มาในอะไหล่สีไรโกนะคะ จะเป็นทองที่แบบ ค่อนข้างชายอ่ะ เป็นทองสว่างๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ไปพร้อมๆกัน ที่เห็นชัดๆตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นอะไหล่สีทองเนอะปั๊มคำว่า Mulburry แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Mulburry นะคะ เป็นรูปต้นไม้อยู่ด้านบน ส่วนอะไหล่ตรงนี้ ก็คือจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะคะ ตรงหมุดตรงเนี้ย ก็จะมีปั๊มคำว่า Mulburry ทั้งสองข้างนะคะ ตรงตะขอเกี่ยวอันนี้ก็เหมือนกัน ตรงตะขอตรงนี้นะคะ ก็จะปั๊มคำว่า Mulburry ค่ะ ตรงนี้ทั้งสองด้านเลย อะไหล่ที่เป็นหมุดนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นหมุดกลมนูนๆเป็นสีทองเหมือนกันค่ะ ทั้งสองฝั่ง ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเย็บ เล่นเหมือนเล่นลายนิดนึงค่ะ เย็บลงไปให้ดูเหมือนเป็นแบบเป็น pocket แต่จริงๆไม่มี pocket อะไรนะคะ เป็นหนังเรียบๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ อุ้ยลืมบอก ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Mulburry เหมือนกันค่ะ เป็นรูปต้นไม้ นี่สองฝั่งเหมือนกันค่ะสองอันเลย กระดุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น magnet เนาะ แปะๆอย่างนี้ค่ะ ส่วนสายตรงนี้นะคะ เขาก็เจาะรูมาเพื่อความสวยงามนะคะ นี่ พอเปิดออกมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแผ่นหนังแบบนี้ อะไหล่ของเขาก็จะเป็นสีทอง light gold หมดนะคะ ด้านในนะคะ texture อันนี้แอมว่ามันเหมือนเป็นแบบเป็นหนังกลับอะ จะเป็นช่องโล่งๆ ใหญ่ๆนะคะหนึ่งช่องกว้างๆแบบนี้ แล้วก็จะมี pocket ด้านหลัง เป็นหนึ่งช่องเหมือนกันค่อนข้างกว้างเนาะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี tag นะคะ เขียนว่าmade in England ค่ะ แล้วก็มีโค้ดอยู่ด้านหลัง นี่นะคะ ตรงช่องแผ่นหนังตรงนี้นะคะ เขาก็จะสแตมป์คำว่า mulburry ด้วย mulburry แล้วก็ England นะคะ detail อีกอย่างนะคะของ mulburry รุ่นใหม่นี้นะคะ เนี่ย ตรงด้านในกระเป๋าอะค่ะ เขามีการเย็บขอบ ก็คือจะเย็บอย่างเงี้ยลงไปจนถึงก้นกระเป๋าขึ้นมาด้านนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยทำให้กระเป๋าอะมันดูเป็นทรงมากขึ้นค่ะ เขาเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเขามีการเอาแผ่นหนังอะค่ะ จริงๆบางยี่ห้อเขาก็จะใช้วิธีการยาแนวเนาะแต่อันเนี้ย mulburry รุ่นเนี้ยคือเขาใช้แผ่นหนังมาปิดตรงรอยเย็บอะค่ะ แล้วก็เย็บซ้ำไปอีกรอบหนึ่งแอมว่ามันก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แบบนี้ เห็นไหม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรามาดูภายนอกกระเป๋าเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยจริงๆคือมันก็ อาจจะแบบด้วยความสวยงามด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้คือเราสามารถแกะออกได้เนอะเผื่อวันไหนที่เราแบบจำเป็นใส่ของเยอะๆอ่ะ มันก็สามารถเพิ่มพื้นที่ของกระเป๋าได้อีกนะคะ หมุด2ด้านคือสามารถแกะออกได้นะคะ แกะง่ายๆเลยไม่ยากด้วย ความกว้างของกระเป๋าเนี่ย มันก็จะยิ่งเปิดได้มากขึ้น เพื่อนๆจะเห็นชัดเลยว่าการที่เขาเย็บขอบด้านในเนี่ย โดยการใช้แผ่นหนังมาปิดอีกรอบนึงเห็นไหมคะ หนึ่งคือมันเรียบร้อยด้วย แล้วสองมันก็จะแบบแข็งแรงทนทานกว่าการที่เราใช้ยาแนวทา ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะๆนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องขยายหรอกค่ะ กระเป๋ามันก็จะเป็นทรงมากขึ้น ค่ะ เดี๋ยวแอมลองมาสะพายให้ดูนะคะว่า สะพายแล้วจะเป็นยังไง ลุคจะเป็นยังไงนะคะ คือในไซส์แบบเลกูล่านะคะ ไซส์ปกติ สายสะพายนะคะ ปรับได้ทั้งหมด 7 ระดับนะคะ ซึ่งอันนี้แอมปรับในระดับที่สั้นสุดแล้ว แต่ถ้าใครอยากให้สั้นเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถไปเจาะรูได้นะคะ แอมแนะนำว่าให้ที่ช็อปทำการเจาะให้จะสวยกว่า ส่วนใหญ่เวลาแอมสะพาย mulburry นะคะ แอมก็จะสะพายเป็น cross body มากกว่าค่ะ เราถือมาก็จะประมาณนี้ เข้าแขน ค่ะ ตอนสะพายแบบ shoulder นะ ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆถ้าผู้หญิงตัวสูงๆก็ได้อยู่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์แบบ full set จากช็อปไทยเลยนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือ ตัวน้องกระเป๋าจะมาพร้อมกับ care book เนาะ เป็นเล่มๆอยู่ในซองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีบาร์โค้ด บาร์โค้ดของเขาก็จะเป็นแบบอยู่บนกระดาษแข็งสีเขียวนะคะ สแตมป์ mulburry แล้วก็มีรายละเอียดของกระเป๋าค่ะ แล้วก็ใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จของ mulburry เนี่ยก็จะเป็นสลิปออกมาเฉยๆนะคะ แล้วก็ถุงผ้า แล้วก็ถุงกระดาษนะคะ ถุงกระดาษก็จะมาพร้อมกับริบบิ้นที่ผูกถุงกระดาษแบบนี้นะคะถ้าช่วงนี้เพื่อนๆสนใจเนาะ มีความสนใจในกระเป๋าเนี่ย แอมก็แนะนำว่าให้ลองติดต่อไปทาง LINE ของ Mulburry ก็ได้นะคะ เขาจะมี แอดมินคอยตอบอยู่ เพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาที่แอมทักไปเนี่ย กระเป๋าคือไม่มีของเลย คือเราต้องลง waiting list ไว้ แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ของเข้าหรือยังนะคะ ถ้าไงสนใจก็ลองทักไปสอบถามข้อมูลเขาก่อนก็ได้ ถ้าจะเป็นต้องลง waiting list ไว้ เราก็ลง waiting list ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไปเสียเที่ยวนะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าทำไม Mulburry เขาถึงตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า Alexa เพราะว่าเมื่อปีคศ 2010 อะค่ะ ก่อนที่กระเป๋าใบนี้จะกำเนิดออกมาเนาะ ก็คือทาง Mulburry เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนางแบบคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Alexa Chung นะคะ ทาง Mulburry เขาก็เลยดีไซน์กระเป๋าออกมาเพื่อให้สอดคล้องกับ Alexa Chung ค่ะ ก็เลยเอาชื่อ Alexa เนี่ยมาเป็นชื่อรุ่นของกระเป๋าใบนี้ค่ะ ใครจะเชื่อเนาะว่า Alexa ใบนี้จะเป็นแบบ iconic ของ Mulburry อีกรุ่นหนึ่งเลยอะซึ่งเป็น It Bag เป็นกระเป๋าที่ขนาดเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ออกมาค่ะ คือคนก็ตามหากันมาก แล้วก็หายากมาก แล้วยิ่งมาแบบ หลายปีให้หลังมาที่ทาง Mulburry เขาไม่ได้ผลิตรุ่นนี้แล้วอ่ะ ยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยอ่ะ พอปี 2020 ที่เขานำกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โห ทีนี้คือแบบ ไม่มีของเลยค่ะ อย่างที่แอมบอกอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ แนะนำให้ลง waiting list ไว้เลย ค่ะ ไงวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อะไรที่แอมแบบ ตกหล่นไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้นะคะ จะได้เป็นความรู้ให้กับใครที่ได้เข้ามาดูได้เข้ามาอ่านด้วยนะคะ มาแชร์ความรู้กัน และยังไงครั้งหน้าแอมจะมา unbox อะไรมา review อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Alexa chung <laughs>